สวัสดีครับผมอยู่กับทั้งเชียร์สายแตกครับเดี๋ยวจะพาเด็กน้อยไปสูบน้ำสักหน่อยโอ้ขี่ม้าหนักเซยเลยวะสุกจัดกพกี่น,<ะ>น,น้องฮะแบบต๊กข้องอย่างไรไงตกคอง,องยยนน, <c oughs> นี่ครับการขับซาลิงครับโอ้เซียวเลยนี่ เฮ้ยเฮ้ยจำไม่ดีเครื่องพีกนี่เรียบร้อยเลยเสียวอย่างเดียวครับกลัวตกคลองครับมันดังยังหนูโล่นะนครับเด็กน้อยตัวดำไปสูบน้ำครับอลบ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 ข้ๆๆางนี่ขวบไม่ได้นี่มันทุกทุกอย่างครับรถขนหญ้าครับคันนี้ สาลิงซาลิงหม่อมแม่ครับใช้ในการ,กรเกษตรเท่านั้นครับน้อยไปเลยครับลุยภารกิจวันนี้สูบน้ำให้คุณยายครับนี่ครับต๊ะไนงานเขาเอ้ได้ ก็คนครับคนทุกอย่างนี่ก็บรรยากาศรอบๆทุ่งนาครับข้าวสวยได้ปีนี้เออขี่ไปขนาดคือยังขี่ขึ้นเมย์มดเลยไหมเฮ้ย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 ยกโล่เอาแล้วครับลงคลองแทนแล้ววันนี้กระนายเป็นคลองนะครับอ่าพขึ้นมาได้อีนนึงเฮ้ยชิบไายแล้วไม้คือโยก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 ซอยนู่ เดไปกันเด้อเนาะไต่ลงยังไงวะไต่ลงกันตเองติดจับให้น้องพอพอพอรับเครื่องรับเครื่องเราจะเอาเครื่องลงก่อนเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยงานเขาเลยครับโอ้ตายหาแล้วดูวะ ไหลไปเอาไม้นู้นก่อนเอาไม้ใส่ตรงนี้เอาไม้นู้นก่อนไม้นู้นนี่เอาโอ้ยเครื่องเครื่องคว่ำโหักหักไม่นี่ขัดลอยก่อนนี่ขัดลอยพี่น้องบอด้ครับรถสิไหลโอ้โหโอ้ตกห้องตกหน้าใต้หายเลยนี่โอ้โหเฮ้ยกหนุนนี่ครับมันมันมันหนุนไม่ได้มันไม่มีไม้เราต้องเอาไม้ขัดไว้ ขัดล้อพญานาคก็ช่วยไม่ได้ครับน,น้องโอ้ฝั่งนี้ก็เป็นคลองครับน,น้องนี่ข้างทุง่งนาครับทางสูงก็ตกลงไปในคอหักเลยนี่ย้่เอ,เอา้าเดี๋ยวพี่ยกพ <c oughs> ี่สีแบกนะค,คนอะไรไม่รู้แบกพญานาคครับ <c oughs> โอ้โหดน ai <laughs> đó cúm <laughs> nó nặng lắm thì nón quên rồi đó đi đó đây à, Hãy nói tôi đang bị em mà sai không Cướp khoam nghe thăm với <cười> <cười> tục nà không một kì Đi nữa. โอ้เหนื่อยครับลุ้นครับเมื่อกี้ไหล่ว่านั่นทอนเกียร์อย่าเบรกโอ้โอ้โอ้นี่มาแล้วครับยขออนุญาตตั้งสูกครับ เอาลงมาแต่งข้างล่างนะห,หอไปเลยวันนี้เด็กน้อยว่างงานครับพามาสูบน้ำสักหน่อยอายุหยิบสามยังหนาเด็กเถอะบ่อไหนาหอบไปไหมหอบไปเลยหอบมาลงไปสสหอบธรรมดาเลยบน่นเองอายุหยิบสามหนาคืออายุสิบสองเลยเว้ยเออนั่นแหละ อย่านาคซิ่งครับส,สิ่งตัวกับต,ตกคลองเอาหน่อยปากคือบุบอ่ะไปเห็ดกบไอโดนตาปุบหนึงเลยครับบ๊ะแมนโดนหรือมั้งเข,ขาคานจะคลองอยูย่ไหมตื่นบ่หืมมันมืๆเลยเมื่ตื่นดอกมันมืๆเลยเอาสวมปากเลยนะ่ย เราเอาจะเอาปลายนี้สวมปากท่อเลยครับเอายาวก่อนวอ้นาช่างยางก็มีแต่ยางครับเด็กน้อยตัวดำดำสุยางยกเวียนใจใจบนนดำเลยใจดีนั่นละสวมเลยสวมหยับเอ๊ะแล้วก็เอาถุงถุงมห์หน่ เป็นการสูบน้ําแบบยุคใหม่ออห <c oughs> สูบน้ําแบบยุคใหม่ครับเราไม่ต้องไม่ต้องเอาสูบพาดบนนะเพราะว่ามีท่อเข้านายอยู่แล้วครับววสวมท่อแล้วก็เอาเอาถุงปุ๋ยมาพันปากท่อแล้วก็ยางในมัดเลยครับแล้วก็สูบเดี๋ยวขออนุญาตเอายางในก่อนแป๊บหนึ่งครับยางในมัดเลยนะ ตอนนี้ก็ใช้ตรงปุยครับรุมๆตรงหัวมันครับเพื่อที่จะมไม่ให้น้ำแตกมออไม่ใหน้น้ำแตกฮะมาเลยยังไงนี่ฮัทบนนี้น้ำเน้นๆบนนี้ก็หัดคอมาเลยก่อนมาใสาข่ขานี่ก่อนใสข่ขานี่ก่อน,นหัดเลยใสยข่ขานี่ นียนๆก้มนั้นอาตรงดีๆนี่ก็เป็นพญานาคสิงครับสิงสยามสูนไปไหนจับปลาด้วยไยเลี้ยสุัขพยาบาลประกาศไม่จับปลาเด็กน้อยตัวดำดำสซย่างยกเว้นใจ ถือเน้นหน้าใหญ่หนามมันหัวตอนนี้ก็รัดปากท่อครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นว่ามีอะไรตันหรือเปล่าอย,อยา่าตกปุยไว้ดินี่ออกไหมนะคุณผู้ชมข้านายมันตันว่ะตันบ่นี่ ว่างครับวันนี้พาเด็กน้อยตัวดำมาสูบน้ำครับคันนีเอนเดอ้อนี่คันนี้เลยครับเมื่อกี้นี่เกือบความลงคลองแล้วครับฮะเอาเอ<ะ>ีกบ่หรอเอาหน้าพันเศษสองแล้วมัเดี๋ยวตัดไม่ไกันเลยอย่ามันลูดตัดอีเศษนึงตัดอีเศษนึงด้งวาสิบิเซเวลาหนึ่งไหนตัดยังไง นี่ก็มัดเสร็จแล้วครับเดี๋ยวดูติดกันเลยหน่อยจะเป็นมูหรือจา่าจะสำเร็จหรือไม่ครับรบรรแล้วนี่สวีทของพี่เปิดปิดอะ่ะสีแดงอะ่ะเร่งบ่แม่ตัวนั้นโชคเร่งอีกนึง,นงนบ,บ่บอเอาดัานข,ขึ้นบังขึ้แข็ง จะติดหรือไม่ครับจอดไว้นานโชคแล้วไงโชคเบื้องว่ะตัวนั้นมั่นอ่ะเปิดอ่ะลองมึงเอ้ตัวตัวนั้นเปิดแล้วเอาตัวนัตนแล้วลองมึนกอนเห็นป่ะคันลิงคือแข็ง

โอ้สวิตช์ไม่เปิดท่านผู้ชมเล็งนะหน้าไล่าลเล็งเครื่องเล็งเครื่องเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้มันไหลเลยอู้หู้พญานาคซิง่งครับสบความสำเร็จแน่แน่นอนจริงครับผม โอ้ข้าวงามเลยพี่น้องปีนี้ข้าวยายครับฝั่งนี้สวยมากเลยครับนี่ครับน้ําไหลแล้วยิ่นยมนี่ครับเด็กน้อยตัวดำไปดูเอียงบ่ไงเครื่องเอียงบ่ไม้เหยียบฟังผีลงว่ะตังไม่จับยกยกตังไม่บังป้นอนนหนึ่ง อย่เปลืองน้ำมนันครับรถรถเครื่องนี่นะได้หมุนเจลาบีเข่าเบิ้งห<อ>มุนเจลาบีเขา่าฮะมันไม่ได้หล่อบอ้าเล็งน้อยนึงเล็งน้อยนึอยนงอ๋อพอแล้วเอ,อี๋ยวมุมบิดตรงประตูรถเหล้วเท้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย